Okay. Okay. Yeah.
ชัดแล้วก็เห็นภาพชัดเจนก็จะได้เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับผม โอเคครับชัดเจนแล้วครับผมเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับวันนี้หน้าที่เก้าสิบแล้วนะครับสำหรับ Close-up เล่มหนึ่งคุณครูไม่ได้บันทึกคลิปมาหลายวันนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าต้องไปทำหนังสืออัปโหลดของม สี่ ห้า หกอยู่พักใหญ่เลยนะครับนะ โอเคครับหน้านี้เป็นทักษะการฟังนะครับดังนั้นคุณครูต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้นำคลิปเสียงมาให้ฟัง แต่คุณครูก็ได้แปลให้นะครับดังนี้นะครับผมนั่นก็คือข้อ A เขาบอกว่า work with a partner ให้นักเรียนทำงานร่วมกับเพื่อนในห้องเรียนนะครับ ให้ describe ให้บอกรายละเอียด and compare ให้เปรียบเทียบ uh, the three robots นะครับระหว่างหุ่นยนต์สามตัว How do you think they help you in your home? แล้วคุณคิดว่านะครับคุณคิดอย่างไรนะครับว่าพวกมันสามารถที่ช่วยเหลืออะไรคุณได้บ้างในบ้านนะครับ เขาก็เลยบอกว่า Buddy is the smallest but Jibo เขาบอกว่าหุ่นยนต์ที่ชื่อ Buddy นะครับเป็นหุ่นยนต์ที่ตัวเล็กที่สุดแต่ว่าหุ่นยนต์ที่ชื่อ Jibo นักเรียนก็สามารถจะใส่เติมเข้าไปเช่น Hip Jibo is the biggest one อะไรก็ว่าไปนะครับเพราะว่า Buddy นั้นเป็นเล็กที่สุดแล้ว Jibo ก็น่าจะใหญ่ที่สุด หรือประโยคว่า I think they will clean the floor ฉันคิดว่านะครับพวกมันสามารถที่จะช่วยทำความสะอาดพื้นได้ เพราะหุ่นยนต์เดี๋ยวนี้สามารถที่จะช่วยทำความสะอาดได้หลายๆอย่างช่วยช่วยช่วยคนเราได้หลายๆอย่างนะครับนะ อันนี้คุณครูแปลให้นะครับนะไม่ได้ฟังคลิปเสียงอ่ะไปต่อเลยครับ คุณครูข้ามไปข้อ C เลยนะครับไม่มีคลิปเสียงเช่นเคยนะครับนะแต่คุณครูสามารถนำมาแปลให้นักเรียนเพื่อสะดวกในการนำไปเรียนในชั้นเรียนนะครับผม ข้อ C ก็บอกว่า listen to, uh, to the two description นั่นก็คือให้ฟังเสียง robot หรือว่าหุ่นยนต์ พูดนะครับนะออกมาสอง description ก็คือสองรายละเอียดนะครับ Write Jibo นะครับให้เขียนชื่อลงไปว่าหุ่นยนต์ชื่อ Jibo หรือว่าหุ่นยนต์ชื่อ Buddy หรือทั้งหุ่นยนต์ทั้งสองตัวเป็นเป็นตัวพูดนะครับนะ หรือเป็นผู้พูดเอางั้นว่าอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับนะจะได้เข้าใจได้ง่ายตรงนี้นักเรียนก็ใส่ชื่อลงไปเลยนะครับว่า robot ตัวไหนเป็นผู้พูดแต่คุณครูไม่ได้ใส่ไว้ให้นะครับเพราะคุณครูก็ไม่ได้ฟังคลิปเสียงนะครับนะแต่คุณครูนำมาแปลให้เท่านั้นเองนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ นะพูดว่า anywhere in your house คือบางสถานที่ในบ้านของคุณนะครับนะ anywhere นะครับบางสถานที่ในสถานของคุณในบ้านของคุณนั้นหุ่นยนต์ตัวไหนทำอะไรบ้างนะครับ to wake up you to wake up you หมายความว่าปลุกคุณตื่นนะครับนะปลุกคุณให้ตื่นนะครับมันจะทำหน้าที่ปลุกคุณเลยนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นหุ่นยนต์ตัวไหนนะครับระหว่างจิบโบกับบัดดี้หรือทั้งสองตัวถ้าสองตัวก็ใส่ชื่อทั้งสองตัวลงไป To organize your day นะครับ คือจัดการให้หมดให้คุณหมดเลยนะครับ ในแต่ละวันว่าวันนี้เวลาเท่าไหร่ทำอะไรบ้างนะครับ มันจะจัดการให้หมดแหม ยิ่งกว่ามนุษย์อีกนะครับนะ สุดยอดนะครับหุ่นยนต์สมัยนี้ ข้อ สี่ ครับ to turn lights on and off นะครับ มีหน้าที่เปิดปิดไฟทั้งบ้านนะครับนะ หุ่นยนต์ตัวไหนนะครับ มีหน้าที่เปิดปิดไฟเราไม่ต้องเปิดปิดนะครับ มีหุ่นยนต์ช่วยให้เรียบร้อยหมด ข้อที่ ห้า นะครับ to teach you and read to you โอ้โหอันนี้ดีมากนะครับ ช่วยสอนคุณแล้วก็ช่วยอ่านหนังสืออ่านนิยายให้คุณฟังนะครับนะ to teach you and read read to you นะครับ ข้อที่ หก ครับ to take photo นะครับ ถ่ายภาพให้คุณเลยนะครับนะ คุณไม่ต้องจ้างช่างถ่ายภาพที่ไหนใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับ ข้อที่ เจ็ด ครับ to show movie and video games นะครับ ก็คือจะแนะนำรายการภาพยนตร์และก็วิดีโอเกมนะครับ ให้คุณเลยนะครับนะโชว์หมายถึงว่าแสดงแสดงก็คือนำมาแนะนำนั่นเองนะครับ หุ่นยนต์จะแนะนำให้หมดเลย ข้อที่ แปด ครับ with batteries ก็คือหุ่นยนต์ตัวไหนนะครับ ที่ใช้แบตเตอรี่นะครับนะไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟฟ้า จบเลยนะครับ แค่นั้นเองนะครับนี่นะคุณครูคุณครูแปลให้นะครับนะแล้วนักเรียนค่อยฟังคลิปเสียงนะครับ ถ้าเกิดคุณครูประจำวิชานำมาเปิดให้ฟังนักเรียนก็สามารถที่จะเปรียบเทียบและนำมาตอบได้นะครับ ว่าหุ่นยนต์ตัวไหนชื่อชิปโบหรือว่าชื่อบัดดี้หรือทั้งสองตัวนะครับ โอเคครับเป็นว่าจบนะครับหน้า เก้าสิบ นะครับนะไปต่อกันหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด เลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.